โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง RVPXI Thailand Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ก็กลับมาเล่นเกม Illusion Connect กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมนะ เราได้มาดูการเปลี่ยนแปลงของเกมกันนะครับผมนะ หลังจากที่ผ่านไปครึ่งปีนะครับผมนะ หรือว่า หก เดือนนั่นเองนะครับผมนะ ก็คือไม่ได้เล่นเลยในช่วง หก เดือนนั้นนะครับผมนะ แล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นช่วงนี้นะครับผมนะ อ่า ก็วันนี้เนาะเราจะมาทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้ในครั้งที่แล้วคือ วันนี้เราจะมานั่งสุ่มตัวละครตัวละครระดับ SP กันนะครับผมนะ หรือก็คือตัวละครที่มันเป็นอีเวนต์ช่วงนี้นะครับผมนะ ซึ่งนั่นก็คือมังกรเงินริเอะนั่นเองนะครับผมนะ อ่า เป็นตัวละครนี้นะครับผมนะ โอกาส SP บวก SSR จำกัดอัพถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ โอ้ เอาเรื่องเนาะ ก็เอ่อสำหรับกาชานี้นะครับผมนะจะเป็นกาชาแยกออกมาจากเอ่อตู้อัญเชิญเนาะ มันเป็นกาชาตู้เฉพาะออกมาเลยนะครับผมนะ เป็นกำอัญเชิญจำกัดเวลานะครับผมนะ เวลาเนาะก็จริงๆกาชานี้มันเข้ามาตั้งแต่วันที่ สิบหก นะครับผมนะ เดือนแปดเนาะตอนตีสี่นะครับผมนะ มันก็จะออกวันที่ ยี่สิบห้า เดือนแปด ตอนตีสี่นะครับผมนะ อ่า ก็เข้ามาประมาณ เก้า วันนะครับผมนะ ซึ่งอันเนี้ยผมแอบสุ่มไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมนะ ผมแอบสุ่มไปแล้วนะครั้งหนึ่งนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตู้นี้กันดีกว่านะครับผมนะ ซึ่งในรายละเอียดของตู้นี้ก็ใบมีดสิ้นหวังนะครับผมนะ อ่า อัญเชิญจำกัดเวลาเนาะ ในการ์ดนี้นะครับผมนะ โอกาส SP นะครับผมนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ SSR สามเปอร์เซ็นต์ และ SR อยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และ R อยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ซึ่งก็อย่างที่เขาบอกนะว่า SP บวก SSR นะครับผมนะ อัพถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ อ่า เนาะ ซึ่ง Buddy Limited นะครับผมนะ อ่า Buddy Buddy Limited ในตู้นี้เนาะ ก็โอ้โหเยอะ เยอะมากนะครับผมนะ SSR ในตู้นี้เยอะมากนะครับผมนะ เฟนเนลนะครับผมนะ เฟนเนลก็คือตัวนี้นะครับผมเนี่ยเนี่ยตัวโทรโขงนะครับผมนะ แล้วก็มีอารีอารีนานะครับผมนะ เออ อารีนาเนี่ยนะ เออ อ่านแบบไทยๆเลยนะครับผมนะ เจ้าสมุทรตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวอื่นนะครับผมนะ ซึ่งมันเยอะมากนะครับผมนะ ก็ลองมานั่งอ่านกันดูแล้วกันนะครับผมนะ เออ SSR มันเยอะมากเนาะ ในนี้นะครับผมนะ ตัวที่จะเป็นแบบว่าตัวแบบว่าที่ rate SSR มันอัพเยอะมากนะครับผมนะ จะมีอยู่แค่สองตัวเท่านั้นก็คือเฟนเนลกับอารีนานะครับผมนะ ก็คือสองตัวหน้าตู้นั่นเองนะครับผมนะ อันนี้ SSR เนาะ โอเคนะครับผมนะ อัญเชิญสิบครั้งนะครับผมนะ อัญเชิญสิบครั้งอธิบายพิเศษเนาะ อัญเชิญสองครั้งแรกหรือว่ายี่สิบครั้งนะครับผมนะ ก็คือยี่สิบใบนั่นแหละนะครับผมนะ มันจะออก SP หรือ SSR ให้เราตัวหนึ่งนะครับผมนะ หลังจากนั้นนะครับผมนะ อัญเชิญเจ็ดสิบครั้งก็คือเจ็ดอีกเจ็ดรอบนะครับผมนะ มันจะการันตีตัวละคร SP ให้เราแน่นอนเลยตัวหนึ่งนะครับผมนะ ซึ่งผมก็ทำการสุ่มไปแล้วสิบครั้งแรกนะครับผมนะ อ่า เนาะ ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะมาลุยกันต่อนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้ที่เราจะอยากได้เนี่ยก็คงไม่พ้นตัวละครระดับ SP ตัวแรกใน ไอ ดี เลยนะครับผมนะ มังกรเงินลิเอะนะครับผมนะ อ่า เนาะ เรา อยากได้นะครับผมนะ ก็มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะ ตัวละครนี้นะครับผมนะก็ค่าอัญเชิญค่าคอร์สอยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับผมนะอ่าเป็นตัวละครระดับ SP เนาะ ก็ตำแหน่งนะครับผมนะผนึกอะไรเนี่ยหัวใจผนึกน้ำแข็งนะครับผมนะอืมเนาะก็ตามนั้นนะครับผมนะส่วน status ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมนะอืม เก่งนะครับผมนะ อันนี้คือ passive ของตัวละครนี้นะครับผมนะ เมื่อตัวละครนี้ลงสู่สนามนะครับผมนะจะได้รับเอฟเฟกต์นะครับผมนะละเว้นตายสองชั้นนะครับผมนะอ่าเนาะ เมื่อมังกรริเอะอยู่ในสนามนะครับผมนะ buddy ศัตรูนะครับผมนะหรือก็คือตัวละครศัตรูถ้ามันถูกคืนชีพขึ้นมานะครับผมนะจะถูกแช่แข็งเป็นระยะเวลา สิบห้า วินาทีนะครับผมนะในระยะการต่อสู้หนึ่งสนามนะครับผมนะเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้น เอ่อเกิดผลสูงสุดเนี่ยสองครั้งนะครับผมนะก็คือในหนึ่งสนามเนี่ยถ้ามีศัตรูฟื้นขึ้นมาสอง สามตัวจะถูกแช่สองตัวนะครับผมนะเออประมาณนั้นเนาะถ้าจะถ้าอ่านไม่ผิดน่าจะเป็นประมาณนี้เนาะเพราะว่าเกมนี้มันก็แปลแบบผมก็อ่านผมอ่านแล้วก็ยังงงๆอยู่นะ ต่อไปเป็น skill สังหารนะครับผมนะอ่าเป็น skill เมื่อลงมาสู่สนามแล้วก็เป็น skill เมื่อเกตถ้าไม่ตายมันครบเนาะ มังกรเงินสร้าง damage สามร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะโจมตีศัตรูแถวตอนลึกทั้งหมดนะครับผมนะ และเมื่อ เอช พี เป้าหมายมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะจะพ่วง damage จริงเข้าไปอีก สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็คือมันถ้าสมมติว่าถ้าศัตรูมีเกาะอยู่ใช่ไหมมันจะไม่สนเกาะนะครับผมนะก็คือมันจะทะลุเกาะไปเลยเป็น damage จริงนะครับผมนะอ่ะถ้าใครเล่น อาร์ โอ วี เนี่ยจะรู้ว่า damage จริงคืออะไรนะครับผมนะเออนอกจากมันสร้าง สามร้อยสามสิบห้า damage แล้วเนี่ยมันจะสร้างอีก สองร้อยยี่สิบห้า damage ด้วยนะครับผมนะ อันนี้คือ damage จริงนะครับผมนะเป็น damage ที่ทะลุโล่นะครับผมนะ แล้วก็เมื่อมังกรริเอะนะครับผมนะ เอช พี ต่ำกว่าเอ่อ ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะจะแช่เป้าหมายที่โจมตีไป สิบห้า วินาทีนะครับผมนะ damage ที่ล้นจากการโจมตีครั้งนี้จะแปลงเป็นค่า เอช พี ให้กับตัวเองนะครับผมนะอืมประมาณนั้นเนาะ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน damage ที่เอ่อล้นนะครับผมนะจะพ่วงไปใน skill สังหารครั้งต่อไปด้วยนะครับผมนะเออก็อ่านแล้วก็ยังงงๆอยู่นะครับผมนะเออประมาณนั้นแหละนะครับผมนะก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวไว้ถ้าได้มาเนี่ยเดี๋ยวจะลองใช้ดูนะครับผมนะ ส่วนท่าพิเศษเนาะอันนี้เป็นท่าพิเศษนะครับผมนะก็คือโอกาสใช้ skill เนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ก็เอ่อริเอะสร้าง damage โจมตี หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีใส่ศัตรูเป้าหมายเดี่ยวและแช่แข็งเป้าหมายด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะสำหรับริเอะเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่สร้าง ซี ซี แช่แข็งดีนะครับผมนะ โจมตีทั่วไปทำ damage หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะอ่ะเนาะโอเคตามนี้นะครับผมนะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาเนาะ ซึ่งวันนี้เรามาเน้นๆกันที่ เอส พี ริเอะแน่นอนนะครับผมนะเพราะครั้งที่แล้วเนี่ย เราสุ่มตู้นี้กันไปแล้วเนาะ นี่ตู้นี้นะครับผมนะแล้วเราก็ได้ดูเมซ่ามาแล้วนะครับผมนะก็คือตัวละครที่มันอยู่เนี่ยด้านหน้าเนี่ยเนี่ย
絵の邪魔。
เนี่ย
絵の勉。
ได้มาแล้วนะครับผมนะ ครั้งเดียวได้เลย ก็รอบเนี้ยริเอะอย่าเจ็บเยอะ แต่มันดีตรงที่ว่าเกมนี้มันดีตรงที่ว่ามันการันตีนะครับผมนะ มันการันตีให้เราตอนที่เราสุ่มนะครับผมนะเจ็ดครั้งเนาะ ถ้าจะไม่ผิดนะ อัญเชิญ เจ็ดสิบ ครั้งแรกจะต้องออก SP แน่นอน ก็คือ เจ็ดสิบ ครั้งอะยังไงริเอะเราก็ออกแน่นอนนะครับผมนะ คือมันดีมากนะครับผมนะ ผมมองว่าเกมเนี้ยเออ มันก็มี limit ให้เรานะครับผมนะ เห็นไหม แล้วดูตั๋วแดงวันนี้ผมเตรียมมาทั้งหมด เก้าสิบเก้า ใบนะครับผมนะ อันนี้ผมไม่ได้ทำการเติมหรือไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น ผมดองมันมาเรื่อยๆนะครับผมนะ อย่างที่คลิปที่แล้วได้บอกไว้เนี่ยนะครับผมนะ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแลกตั๋วเพิ่มด้วยนะครับผมนะ เพราะว่าเอ่ออีเวนต์ของเอ่อริเอะเนี่ยนะครับผมนะ อ่าเนาะ นะ ก็แลกตั๋วแดงเพิ่มขึ้นอีก สิบ ใบนะครับผมนะ ก็มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า ใบแล้วเนาะ แต่เราจะไม่สุ่มหมดนะครับผมนะ เราจะไม่สุ่มหมดแน่นอนนะครับผมนะ เราไม่สุ่มหมดนะ โอเค แล้วก็แลกตั๋วอีกนะครับผมนะ อ่า ตามนี้แล้ว แล้วก็ของที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่นะครับผมนะ ว่าใครเนี่ยอยากจะเอาไปแลกอะไรนะครับผมนะ อยากแลกเป็นเศษสุ่ม SSR หรือเปล่านะครับผมนะ หรือว่าเอาเป็นตัวละคร SSR ไปเลยนะครับผมนะ อืม ก็คือต้องแลกทั้งหมด หกสิบ อันเนาะ อันนี้นะครับผมนะ ถึงจะแลกได้เป็น SSR ตัวหนึ่งเนาะ หกสิบ เศษแลกเป็น SSR ตัวหนึ่งนะครับผมนะ อันนี้ก็เอาไว้อัปเกรดตัวละครเนาะ เศษสารพัดอันนี้เอาไว้แลกเป็นเศษเศษตัวละครเราได้เหมือนกันนะครับผมนะ อืม เนาะ เป็นตัวตัวไปเลย ส่วนที่เหลือก็จะเป็นอาวุธนะครับผมนะ อ่ะ ตามนั้นเนาะ โอเค ไม่อธิบายเยอะนะครับผมนะ อธิบายสั้นๆ วันนี้อย่างที่บอกว่าเรามาเน้นกันที่กาชานะครับผมนะ ก็ไปดูซิว่าเราจะต้องสุ่มกันถึง เจ็ดสิบ รอบหรือเปล่านะครับผมนะ อันนี้คือผมสุ่มไปที่ สิบ ครั้งแรกแล้วนะครับผมนะ ไป เราไปดูกันครั้งที่สอง ลุยนะครับผมนะ ดูซิ อันนี้ผมจะไปแบบว่าทีละ step step เลยนะ ผมจะไม่กดข้ามอะไรทั้งสิ้นนะผมนะ ผมจะลุ้นเลยว่ามันเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปจากตอนที่ SSR มันออกหรือเปล่า โอ้ อันนี้คือไม่มีนะครับผมนะ อันนี้กดข้ามได้เลยเพราะว่าอันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับผมนะ อ่า เห็นไหมไม่มี SSR หรือว่า SP นะครับผมนะ ครั้งที่สองอ่ะครั้งแรกผ่านไปนะครับผมนะ เอามาต่อนะครับผมนะ ดูซิว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับผมนะ ยังไงก็ได้อยู่แล้ว แต่ว่าไม่อยากให้มันการันตีเราได้ เอ้ย มาครับ SP หรือ SSR ขอแค่นั้นแหละ ขอให้เป็น SP นะครับผมนะ
私はシャンテ
แล้วทุกอย่างจบ
メ
ยัง ยัง ไม่ใช่ เอ๊ะ เออแกลนตัวใหม่
騎士グラント、参上つかまつった。
ตัวนี้ผมยังไม่เคยได้เลยนะแกลนน่าจะเป็นตัวละครเอ่อที่เข้ามาตอนที่ผมเลิกไปนะครับผมนะสำหรับแกลน
君の今までの功績に敬意を払うとも。これからは共に世界を守っていこう。
บอกว่าเป็นโถ <laughs> เป็นตัวสุดท้ายเลยนะ โอเคนะครับผมนะแกลนเนาะ ก็โอเคได้มานะครับผมนะ ต่อไปนะครับผมนะ รอบที่สามนะครับผมนะ ไปลุยนะครับผมนะ อย่าเลยอย่าเอาการันตีเลยนะครับผมนะ อยากเก็บไว้ทำตัวอื่นบ้างนะครับผมนะ เอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว rate มันดี rate มันดี เพราะว่า rate SSR เนี่ยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะสามเปอร์เซ็นต์
世界のすべてには理由がある。
นี่เยอะอยู่นะ
私の。
แต่แต่พอเอาไปตั๋วเฉลี่ยกับตัวอื่นเนี่ยผมมองว่ามันก็
こんにちは、アリス。
พอๆกับซอสอาร์ตนะ
や
เอ้ย ตกใจ เอส พี เหอะ เอ้ยตัวหน้าตู้ครับผม
私はアリアナ。あなたの仲間になれて
SSR หน้าตู้นะตัวที่มัน
とても嬉しいです。
rate up อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์
私の使命は
นะครับผมนะ เอาแยะออกมาตัวสุดท้ายอีกแล้วนะครับผมนะ ก็ได้สองตัวใหม่แล้วนะครับผมนะ โอ้โห ก็โอเค ก็โอเคนะครับผมนะ พวกรอบแรกที่ผมสุ่มไปเลยเนี่ยนะครับผมนะ ที่ผมสุ่ม สุ่มนอกรอบนะ ผมได้เฟนเนลมานะผมนะ อันนี้ผมได้อาลี อารีนามาแล้วนะครับผมนะ ก็โอเค ได้มาแล้วนะครับผมนะ เหลือแค่ลิเอะตัวหน้าตู้ตัวเดียวเลยนะครับผมนะ ไปต่อนะครับผมนะ รอบที่เท่าไหร่เราไม่รู้นะครับผมนะ น่าจะรอบที่สี่ อืม โอ้อย่าเลย อย่าการันตีเลยพี่ ทำไมพี่ชอบให้ตอนการันตีจังเลย เฮ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ เออ rate มันดีขึ้นหรือเปล่า
ごき
เอส พี เหอะ เอส พี เหอะ เฟนเนล เฮ้ย ผมยังไม่ได้เหรอวะ
ごきげんよう。
เดี๋ยวนะ ผมจำได้ว่าผมได้ไปแล้วนี่เฟนเนลอะ อ๋อ มัน ไอ ดี อ๋อ ผมเข้าใจละ ผมลืมไปทุกคน นั่นมัน ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่ง ผมเล่นเกมนี้ทั้งหมดสอง ไอ ดี ไอ้นั่นมันคือ ไอ ดี ในโทรศัพท์ที่ผมได้เฟนเนล ผมจำสับสน ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ เออ งั้นแปลว่ารอบแรกที่ผมได้ไปเนี่ย ผมน่าจะได้ตัวอื่นที่ไม่ใช่เฟนเนลนะครับผมนะ ผม เพราะผมจำได้ผมเฟนเนลเนี่ยมันคุ้นๆหน้ามาก ผมลืมไปว่าผมมีอีก ไอ ดี หนึ่งในโทรศัพท์นะครับผมนะ เออ เฮ้ยทุกคน แต้มสะสมที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เอ้ย ห้าสิบ แล้ว <laughs> มันจะต้องออกตอนการันตีจริงๆเหรอ โอ้โห ไม่เอานะ ทำไมนายทำร้ายเราอย่างเงี้ย เราเพิ่งกลับมาเล่นเองนะ รับน้องกันอย่างนี้เลยเหรอ รับน้องกันหนักเนาะ ไม่ออกนะครับผมนะ อันนี้ไม่ออกเนาะ
ギガメイ参上。
ถ้าออกเนี่ยเราจะรู้เลยนะครับผมนะว่ามันออกเนาะ อันนี้ผมขอกดข้ามไปเลยแล้วกันนะ โอเค โอ้โห หกสิบแล้วทุกคน รอบนี้แหละมั้งน่าจะออกนะครับผมนะ น่าจะออกอ่ะ เออ นะครับผมนะ อ่ะมาดูซิว่าจะออกไหม ถ้าผมสุ่มหาตัวเดียวพอแล้วนะ สำหรับไอ้ลิเอะเนี่ย ผมคงไม่ เอ้ย เอาว่ะ เฮ้ย
東文会の夏目ル
นี่ไง
参上。これからは共に戦い、
<laughs> นี่ไงมัน มันได้เลยนะทุกคน
難攻不落。
ทิฟฟานี่ เออ มันได้เลยว่ะ ลิเอะ โอ้โห เอฟเฟกต์โคตรสวยดูดิ นี่คือตัวละครระดับ SP ตัวแรกของ ไอ ดี เลยนะครับผมนะ ผมไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มันมีหรือเปล่านะ แต่ว่าอันนี้คือผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับผมนะ แล้วก็นี่เป็นตัวแรกใน ไอ ดี เลยนะที่ผมได้มาเนี่ยผมนะ เออ ก็โอเคนะครับผมนะ พอแล้ววันนี้จบนะครับผมนะ ก็โอเคได้มานะครับผมนะ แต่ว่า
いつも変なものを描いてるって思われてる。
เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปเนาะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งสุ่มกันหน่อยอีกสักนิดนะครับผมนะ
君は。
เดี๋ยวเราจะมานั่งสุ่มตู้นี้กันอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ สักสองรอบแล้วกันนะครับผมนะ อืม ให้มันแบบว่าครบๆไปนะครับผมนะ ให้มันแบบว่ามันลงตัวที่ร้อยห้าใบนะครับผมนะ โอเค อันนี้เราก็ไม่ข้ามเหมือนเดิมเนาะ สุ่มไปเลยนะครับผมนะ ไม่มา แหมพอตู้แบบนี้ไม่มาเลยนะ อีกรอบหนึ่งนะครับผมนะ ลุย เอ้ย ขอสักตัวเถอะนะ ขอสักตัวหนึ่ง ไอ้ตู้เมื่อกี้จัดว่าเลทได้อยู่นะ ลิเอเฟนเนล เออ อันนี้มานะครับผมนะ อ่า ดูดิว่าจะได้ตัวใหม่หรือเปล่า เฟเนเบ
私はフェニベス。
ต ตัวยังเก่า
私と契約するのは。
แต่ก็พอใช้ได้อยู่แหละ มันเป็นตัวเคมอนดีนะครับผมนะ ผมมองว่ามันเป็นตัวเคมอนที่ดีนะสำหรับเฟเนเบตนะครับผมนะ เออ เนาะ โอเค ดูซิ โอ้ นี่ไง เฟเนเบตเรา อัพดาวได้เลยนะครับผมนะ
私がずっと求めて。
นี่ไงอัพดาวได้เลยพอดีนะครับผมนะ โอเค แต่ว่าเราไม่มีเศษตรงนี้เนาะ เรายังอัพไปได้นะครับผมนะ ก็ช่างมันปล่อยไปนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวละครนี่ดีกว่านะครับผมนะ ไม่ใช่พลังต่อสู้สิ เราจะเอาเป็นความระดับหายากเนาะ นี่ไง มาแล้ว มาแล้วนะครับผมนะ มังกรลิเอะนะครับผมนะโอ้โห
完璧な人などこの世にはいません。
โอ้โห
だから私たちは
ยากนะครับผม <laughs> ผมบอกเลยตัวละครนี้อาจจะอัพยากหน่อยนะครับผมนะ
完璧を目指して進むことしかできないのです。
เพราะว่าผมไม่รู้ผมจะหาเศษมันจากไหนดีนะ ก็น่าจะคงจะต้องค้างอยู่สามดาวกันไปก่อนนะครับผมนะ โอเคเนาะ สำหรับตัวละครลิเอะได้มาแล้วนะครับผมนะ โอ้ ค่อยอย่างชั่วนะครับผมนะ
はい、これから訓練を開始します。
อืม ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเคนะครับผมนะ ประมาณนี้เราสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ ก็คือได้มาแล้วนะครับผมนะสำหรับตัวละคร SP เนาะ เดี๋ยวเราจะเอามาอยู่หน้าจอกันเลย
動かないで。そんなに近づかないで。
นะครับผมนะอืม
緊張しちゃうとうまく描けない。
อยู่ไหนวะ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวมันผม อ๋อ นี่ โอเค โอ้โห เอฟเฟกต์อลังการงานสร้างนะครับผมนะ ไหนดูซิ ดูซิว่าระดับ SP เนี่ย เราจะได้ เอ่อ ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้นี่กันเท่าไหร่นะครับผมนะ ไอเพชรกันเท่าไหร่ อ๋อ นี่ไงตัวละครระดับ SP ได้เพชรเท่าไหร่จ้าสองร้อยไหม ร้อยห้าสิบเท่า SSR เลยอะ ไอผมก็นึกว่าเออมันจะเยอะกว่านี้นะครับผมนะโอ้ไม่เยอะเลย เท่าเดิมเท่าเดิมไม่เป็นไรนะครับผมนะช่างมัน โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับผมนะใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะ คลิปนี้ก็นะครับผมนะตามนั้นเราเข้าเป้านะครับผมนะเต็มเลยนะครับผมนะเจ็ดสิบใบ หมดเกลี้ยงนะครับผมนะเออเนาะก็ถ้ารวมกับของแอบเอ่อที่รวมกับนอกรอบนะครับผมนะอีกสิบใบเนาะก็โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรฝากแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปเจอกันในคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย